สวัสดีค่ะ ดิฉันน้องเล็กเพชรรัตน์กอไก่แก้วค่ะ
ดิฉันใบเตยจุฑารัตน์เหล็กกล้า พวกเราสองคนเป็นเจ้าหน้าที่ Living Consultant ประจำโครงการ บ้านกลางเมืองพระรามเก้ากรุงเทพกรีฑาค่ะสำหรับโครงการของเราค่ะ ตั้งอยู่บนทำเลศักยภาพ ติดถนนคู่ขนานกาญจนาภิเษก ยี่สิบสาม ใกล้ถนนกรุงเทพกรีฑาตัดใหม่ค่ะ
ในทำเลนี้สามารถเดินทางเข้าสู่ถนนมอเตอร์เวย์ได้ง่าย และเชื่อมต่อพระรามเก้าเพียง สิบ นาที และยังสามารถเดินทางโดยใช้รถไฟฟ้า Airport Rail Link สถานีบ้านทับช้างเพียงแค่ ห้า นาที หรือจะเป็นรถไฟฟ้าสายสีส้มในอนาคตได้อีกด้วยนะคะ และทำเลนี้ยังใกล้กับสนามบินสุวรรณภูมิอีกด้วยค่ะ ใช้เวลาเพียงแค่ สิบห้า นาทีก็เดินทางถึงแล้วค่ะ ค่ะ ซึ่งตอนนี้พวกเราสองคนได้พามาอยู่ในส่วนของโซนบริเวณ Clubhouse ซึ่งออกแบบแบบ Universal Design ซึ่งรองรับทุกเจเนอเรชันเลยนะคะ
ซึ่งสระว่ายน้ำของเราเป็นระบบน้ำเกลือ มีการแบ่งโซนเด็กและโซนผู้ใหญ่ พร้อมทั้งฟิตเนสที่ชั้น สอง แบบ Sky View ที่สามารถออกกำลังกายไปด้วยและ take view อีกทั้งโครงการมีพื้นที่สีเขียวขนาดใหญ่กว่า สาม ไร่ ถือว่าเป็นปอดแห่งใหม่ใจกลางกรุงเทพกรีฑา ซึ่งสามารถใช้งานได้จริงในการทำกิจกรรมร่วมกันสำหรับทุกคนในครอบครัวเลยค่ะ
ค่ะและในส่วนของห้องนี้นะคะ เราออกแบบมาให้เป็น co-working space ค่ะ ไว้สำหรับรองรับคุณลูกค้าค่ะ ที่เข้ามาเปลี่ยนพื้นที่บรรยากาศในการทำงาน และในห้องนี้นะคะ เรายังติดตั้ง Wi-Fi แล้วก็แอร์ให้คุณลูกค้าด้วยค่ะ
ค่ะ และในตอนนี้นะคะ เตยพาทุกท่านมาชมสระว่ายน้ำของทางโครงการค่ะ เมื่อเราว่ายน้ำนะคะ เราสามารถ take view สวนได้อีกด้วยค่ะ สำหรับโครงการของเราค่ะ ภายใต้คอนเซปต์ The Beautiful of Luminous Light สัมผัสชีวิตที่เจิดจรัสสู่ความสมบูรณ์แบบที่งดงาม ภายในโครงการมีพื้นที่มากถึง ยี่สิบห้า ไร่ จำนวน สองร้อยสี่สิบห้า ยูนิตเท่านั้นค่ะ
ค่ะ แล้วตอนนี้เรามาอยู่ในส่วนของบ้านตัวอย่างกันแล้วนะคะ แบบบ้านเทอเรียโมเดลดีไซน์ใหม่ที่ได้รับการตอบรับที่ดีที่สุดจาก เอ พี
แบบบ้านเทอเรียของเราค่ะ มีพื้นที่ใช้สอยถึง หนึ่งร้อยห้าสิบสอง ตารางเมตร ฟังก์ชันบ้านนะคะ เป็นแบบ สาม ห้องนอน สาม ห้องน้ำ สอง ที่จอดรถ
ค่ะ โดยที่เรานะคะได้คอนเซปต์นะคะมาจากสวนในขวดแก้วนะคะ เป็นยังไงเดี๋ยวเล็กพาเข้าไปเยี่ยมชมได้เลยค่ะค่ะ แล้วตอนนี้เล็กได้พาทุกท่านมาเข้าอยู่ในส่วนของโซน living room นะคะ ซึ่งขนาดของห้องอะค่ะ สามารถวางโซฟาขนาดใหญ่ได้จนถึง สาม เมตรเลยนะคะ แล้วพื้นสู่เพดานของเราอะค่ะ ยังมีความสูงถึง สองจุดแปด เมตรเช่นเดียวกันเลยนะคะ ทำให้ขนาดของห้องดูโปร่งโล่งมากๆเลยค่ะ เชื่อมต่อจากโซนห้อง Living Room นะคะ ก็จะเป็นโซนห้องรับประทานอาหารของเรา ซึ่งที่นั่งตรงนี้ค่ะ ยังสามารถที่จะรองรับสมาชิกภายในครอบครัวได้มาก ห้าถึงหก ที่นั่งเลยนะคะ ค่ะ แล้วสำหรับโซนบริเวณรับประทานอาหารนะคะ เรายังเชื่อมต่อบริเวณของห้องครัว สามารถที่จะ built-in ได้รูปแบบนี้เลยนะคะ ค่ะ แล้วบริเวณชั้นหนึ่งนะคะ ก็จะมีห้องน้ำไว้สำหรับรองรับแขกที่มาเยี่ยมชมบ้านของเราด้วยค่ะ
บริเวณชานพักบันไดชั้น สอง ค่ะ เราออกแบบพื้นที่ให้เป็น Extra Space สามารถวางโซฟาเพื่อเป็นมุมพักผ่อนได้อีกมุมเลยค่ะ ค่ะ ภายในห้องนอนชั้น สอง นะคะ ของเราก็มีขนาดที่ใหญ่มาก สามารถวางเตียงขนาดใหญ่ได้เลยค่ะ ที่มาพร้อมกับ Pocket Garden เป็นการผสมผสานความเป็นธรรมชาติ จากภายนอกสู่ภายในให้กับห้องนอนอีกด้วยค่ะ สำหรับพื้นที่ห้องน้ำชั้น สอง มีพื้นที่ขนาดใหญ่ แบ่งแยกโซนเปียกและโซนแห้ง และยังประดับกระเบื้องโมเสกเพื่อเพิ่มความสวยงามให้ด้วยค่ะ และอีกห้องหนึ่งของชั้น สอง ค่ะ เรามีฟังก์ชัน Flexible Wall เป็นนวัตกรรมของ เอ พี ที่สามารถปรับเปลี่ยนตามไลฟ์สไตล์ของผู้อยู่อาศัย ไม่ว่าจะเป็นห้องนอน ห้อง Living หรือห้องทำงานสำหรับ Work from Home เพราะเราคิดเผื่อเพื่ออนาคตค่ะ
ค่ะ แล้วส่วนของบริเวณชั้น สาม นะคะ เราออกแบบมาให้เป็นห้อง Grand Master Bedroom จะได้พื้นที่เต็มฟลอร์ ซึ่งจะเป็นเพนท์เฮาส์ขนาดใหญ่ พื้นที่บริเวณด้านนี้นะคะ จะสามารถวางเตียง King Size ได้เลยค่ะ โดยการออกแบบของห้องนี้นะคะ พื้นสู่เพดานจะสูงถึง สองจุดแปด เมตรเลยค่ะ รวมถึงประตูบานกระจกขนาดใหญ่นะคะ ตรงนี้จะทำให้แสงธรรมชาติจากภายนอกเข้ามายังภายในบ้านได้อย่างทั่วถึงค่ะ และจะทำให้ห้องนอนนี้ดูโปร่งโล่งมากๆเลยนะคะ และด้วยความที่ห้องนี้มีขนาดพื้นที่ที่กว้างมากๆเลยนะคะ ยังสามารถที่จะ built-in ตู้เสื้อผ้าทำเป็น walk-in closet เพื่อเพิ่มความเป็นส่วนตัวที่เหนือระดับให้กับเราได้อีกเช่นกันค่ะ ในส่วนห้องน้ำของเรามีขนาดความกว้างมากๆเลยนะคะ แล้วเรายังใช้กระเบื้องโมเสกเข้ามาตกแต่ง เพื่อเพิ่มความเป็นโมเดิร์นให้กับห้องน้ำเรา อีกทั้งยังมีบริเวณ Pocket Garden ไว้ให้เราสัมผัสถึงความเป็นธรรมชาติได้ทุกตารางเมตรของตัวบ้านเลยค่ะ ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ หลังจากที่เราสองคนได้พาเข้าไปเยี่ยมชม สภาพแวดล้อมรอบโครงการและฟังก์ชันบ้านกันแล้ว สามารถที่จะสแกน คิว อาร์ Code เพื่อที่จะนัดหมายเข้าเยี่ยมชมโครงการแบบ private tour ได้เลยนะคะ
ขอเชิญทุกท่านที่สนใจมาสัมผัสชีวิตที่เจิดจรัสสู่ความสมบูรณ์แบบที่งดงาม แล้วมาพบกันที่บ้านกลางเมืองพระรามเก้ากรุงเทพกรีฑาค่ะ สวัสดีค่ะ